เรามาที่สมการรัฐบาลไทยดูบ้างนะคะ รัฐบาลไทยเนี่ยเป็นปักหลัก3ตัวบนสูตรที่1คือดิฉันจะมานำมาให้คุณในงวดที่แล้วเนี่ยมีอยู่2สูตรที่เป็นปักหลัก3ตัวบน สูตรที่1คือหลักละ4หลัก สูตรที่2คือหลักละ3หลัก ปักหลัก3ตัวบนสูตรแรกที่มีอย่างละ4หลักเนี่ย เสียดายมากๆที่ผิดไป1หลัก ก็คือหลักหน่วย เพราะว่าออก812หลักร้อยถูกค่ะ และหลักร้อยนี่มา10หน่วยด้วยนะมี812ด้วยนะ หลัก10ก็มาทั้ง1ทั้ง2นะ แต่หลักหน่วยเนี่ยผิดไม่มีเลข2นะคะดิฉัน delete ออกไปและดิฉันก็ปรับเฉพาะหลักหน่วยมา ดังนั้น ในหลัก10และหลักหน่วยย้อนอดีตเนี่ย เราจะคำนวณแต่หลักหน่วยที่ทดสอบสูตร อันนี้เข้าใจนะดิฉันจะไม่ delete อันเก่าของเขานะคุณไปย้อนดูได้แต่ให้ดูตรงสูตรด้วยนะต้องสูตรที่คำนวณด้านบนว่าอย่างนี้ที่มีอยู่4ตัวนะคะจะมี2คลิปนะงวดก่อนจะมีปักหลัก3ตัวบนสูตรที่1กับสูตรที่2สูตรที่1จะมีอยู่4ตัวสูตรที่2จะมีอยู่ หลักละ3ตัวนะ ทีนี้เรามาดู หลักหน่วยใหม่เราใช้หลักร้อยคูณ2บวกกับหลักหน่วยบนคูณ2บวกหลัก10ล่างบวก2คงที่เท่ากับ x บวก2บวก3บวก2นะคะ ทีนี้หลักร้อยเนี่ยคือเลข0 0คูณ2ก็ได้0ดิฉันทดให้เป็นที่เข้าใจเพื่อที่จะได้บวกง่ายนะ หลักหน่วยบนคูณ2 2 9 18บวกหลัก10ล่างเลข6แล้วก็บวก2คงที่8บวก6บวก2เป็น16ก็ใส่6 6บวก2ได้8 8บวก3เป็น11ใส่1 1บวก2ก็ได้3ดังนี้ ทีนี้ออกอะไร903หลักร้อยหลัก10เนี่ยเข้ามาอยู่แล้วมี9กับ0อยู่แล้วหลักหน่วยปรับใหม่มีเลข3นะไม่ได้เป็นตัวชนนะเป็นคนละหลักนะ110หน่วยอย่างนี้นะ ถัดมาหลักร้อยคูณ2 2 9 18ทดไว้ก่อนบวกหลักหน่วยบนคูณ2 3 2 6บวกกับหลัก10ล่างเลข9บวกกับหลักหน่วยละบวกกับ2คงที่8บวก6เป็น14 14บวก9เป็น23 23บวก2เป็น25ใส่5เป็นตัวแรก5บวก2ได้7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก2ได้2ค่ะ ออก2 7 2หลักร้อยกับหลัก10นี่ของเดิมเขาจะเดินอยู่แล้วนะคะมี7มี2มี7หลักหน่วยปรับใหม่มีเลข2เพิ่มเข้ามา ความจริงแล้วในอดีตตรงนี้สูตรเก่าเขาเดินอยู่แล้วในตำแหน่งหลักหน่วย แต่งวดล่าสุดเขาไม่เดินเราก็เลยปรับหลักหน่วยใหม่อันนี้เป็นที่เข้าใจนะคะ ถัดมา หลักร้อยคูณ2 2 2 4พักไว้ บวกหลักหน่วยบนคูณ2 2 2 4เช่นกัน บวกหลัก10ล่างใส่เป็นที่เข้าใจ บวก2คงที่4บวก4บวก2ได้10จะใส่0เป็นตัวแรก0บวก2ได้2 2บวก3ได้5 5บวก2ได้7ดังนี้ ออกอะไร8 7 2แน่นอนว่า110ถูกแล้วมี8มี7หลักหน่วยมีเพิ่ม2เข้ามาตรงนี้เราปรับเฉพาะหลักหน่วย หลักร้อยคูณ2 2 8 16บวกกับหลักหน่วยบนคูณ2 2 2 4บวกหลัก10ล่างเลข3ดูให้ตรงแถวนะดิฉันบางทีดิฉันไป ดูแถวล่างแถวบนคุณทักท้วงด้วยนะบวก2คงที่6บวก4ได้10 10บวก3บวก2ก็เป็น15ใส่5เป็นตัวแรก5บวก2ได้7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก2ได้2ดังนี้ค่ะ ออกอะไรงวดถัดมาเราจะเลื่อนไว้เผื่อเลย ออก5 6 0 5 6 0นี่หลักร้อยหลักสิบเดิม5หลักหน่วยเพิ่มเข้ามา ถัดไปหลักร้อยหลักสิบไม่คำนวณใช้อันเดิมหลักร้อยคูณ2นะ2 6 12บวกกับหลักหน่วยบนคูณ2 5 2 10บวกกับหลักสิบล่างเลข1แล้วก็บวก2คงที่2บวก1ได้3 3บวก2ได้5ดิฉันจะใส่5 5บวก2ได้7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก2ได้2ออก5 3 0 5 3ก็คือสูตรเดิม0หลักหน่วยมาเพิ่ม ถัดมาตำแหน่งหลักร้อยคูณ2 5 2 10บวกหลักหน่วยบนคูณ2บวกกับหลัก10ล่าง แล้วก็บวก2คงที่เหลือแค่6บวก2ได้8เป็นตัวแรก8บวก2ได้10ใส่0 0บวก2 0บวก3ได้3 3บวก2ได้5ออก4 5 3และ1 1 4หลักร้อย5หลัก10ของเก่า สูตรใหม่ เลข3มาตำแหน่งของหลักหน่วย หลักร้อยคูณ2 4 2 8บวกกับหลักหน่วยบนคูณ2 3 2 6บวกกับหลัก10ล่างเลข1ใช่ไหมคะบวกกับ2คงที่8บวก6เป็น14บวก1เป็น15 15บวก2เป็น17ใส่7 7บวก2ได้9 9บวก3เป็น12ใส่2 2บวก2ได้4ดิฉันจะขออนุญาตเลื่อนมาให้คุณเผื่อ ก็จะออกอะไร7กับ7หลักร้อยเดิม8หลัก10เดิม นะ เพิ่มเข้ามาคือหลักหน่วย ถัดมาหลักร้อยคูณ2 2 7 14บวกหลักหน่วยบนคูณ2 2 2 4บวกกับหลัก10ล่างเลข6บวกกับ2คงที่4บวก4ได้8 8บวก6เป็น14ใช่ไหม14บวก2เป็น16ใส่6 6บวก2ได้8 8บวก3เป็น11ใส่1 1บวก2ได้3ออก4 7 8และ9 1ก็จะมีเท่าไหร่4มี7มี8ใช่ไหมคะ8มาหลักหน่วย ความจริงอ่ะ ดิฉันอยากจะไลฟ์สดอยู่นะ แต่ว่าถ้าไลฟ์สดแล้วไม่ติดขัดเรื่องอินเทอร์เน็ตต้องไลฟ์สดในมือถือแล้วดิฉันก็ต้องเขียน ทีนี้การเขียนทีนี้ตัวเลขปากกาอะไรมันก็มองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัด ดิฉันน่ะ ถ้าดิฉันไลฟ์สดในหน้าจอ อินเทอร์เน็ต มันจะหนืด ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรมันจะหมุนบางครั้งมันจะหมุนติ้ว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 เพราะว่า มันใช้โปรแกรมเข้ามาร่วมในการไลฟ์ นะ ก็เลยอัดเป็นคลิปวิดีโอเพราะว่าช่วงนี้ก็บวกผิดบวกถูกด้วย กว่าจะมาเป็นหนึ่งคลิปเนี่ย ที่คุณเห็นนี่คือดีที่สุดแล้วนะ ที่บวกผิดผิดถูกถูกเนี่ย บางทีนี่ผิดมาตั้งแต่งวดแรกนะคะ <laughs> ก็ต้องลบอัดใหม่ มาดู110ยังคงเดิมหลัก หน่วยเราปรับใหม่428พักไว้หลักร้อยคูณ2เนาะ บวกหลักหน่วยบนคูณ2 8 2 16บวกกับหลัก10ล่างเลข9บวก2คงที่6บวก8เป็น14 14บวก9ได้23บวก2ได้25ฉันใส่5 5บวก2ได้7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก2ได้2ออกอะไร812งวดที่แล้วสูตรนี้ก็คือหลักหน่วยไม่มาดังนั้นเราปรับหลักหน่วยเรียบร้อยแล้วนะเราจะมาดูของงวดถัดไป วิจารณญาณ ของทุกท่านกรุณามีในการรับชมทุกคลิปวิดีโอเป็นเพียงแค่แนวทางในการทดสอบสูตรซึ่งดิฉันไม่อาจบ่งชี้ว่าตัวแปรใดๆจะมาทั้งสิ้นนะ ฉันเลื่อนไว้ในงวดอื่นก่อน เดี๋ยวดิฉันค่อยเลื่อนของดิฉันเองอะ ทีนี้ดิฉันมาดูให้ หลักร้อยคูณ2หลักร้อยยังคงใช้สูตรเดิมหลักร้อยคูณ2เท่ากับ x บวก3บวก1บวก5 2 8 16ใช่ไหมใส่6 6บวก3ได้9 9บวก1ได้10ใส่0 0บวก5ได้5นะ2 8 16ใส่6 6บวก3ได้9 9บวก1ได้10ใส่0 0บวก5ได้5หลัก10บน ใช้สูตรเดิม หลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างหน่วยบนเลข2บวกหลัก10ล่างเลข4 2บวก4ก็ได้6 6บวก4คงที่ได้10ใส่0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3 3บวก2ได้5พาสมาที่หลักหน่วย ใช้หลักร้อยคูณ2 2 8 16ให้ฉันทดก่อนเพราะว่ามันบวกหลายหลักหลักร้อยคูณ2 2 8 16 16บวกกับหลักหน่วยบนคูณ2 2 2 4บวกกับหลัก10ล่างเลข4บวก2คงที่6บวก4ได้10 10บวก4บวก6เป็น16ใช่ไหม16ดิฉันใส่6 6บวก2ได้8 8บวก3ก็ได้11ใส่1 1บวก2ได้3อ่ะทีนี้ หลักใครหลักมันไม่เกี่ยวข้องกันไม่ได้นำมาเปรียบเทียบ แต่ดิฉันก็ไม่อาจทราบได้ว่าตัวแปรใดๆจะมาทั้งสิ้น กรณีอย่างนี้บางทีท่านผู้ชมอาจจะมีตัวเลขในใจก็นำไปเปรียบเทียบเป็นวิจารณญาณที่ดีของทุกท่านได้ เราทบทวนสูตรหลักร้อยคือสูตรเดิมใช้หลักร้อยคูณ2เท่ากับ x บวก3บวก1บวก5หลัก10คือหลัก10เดิมเช่นกันใช้หลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างบวก4คงที่เท่ากับ x บวก1บวก2บวก2ส่วนหลักหน่วยนี่จะเป็นสูตรสมการใหม่ หลักร้อยคูณ2บวกหลักหน่วยบนคูณ2บวกหลัก10ล่างบวก2คงที่เท่ากับ x บวก2บวก3บวก2นะสำหรับสูตรที่2ก็จะมีหลักที่เดินแล้วก็หลักที่หยุด คือมันไม่มาพร้อมกันนะทั้ง3หลักเอาง่ายๆนะดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเนาะ หรืออีกแนวหนึ่งก็คือถ้าสมมติ ท่านสามารถนำสูตรหลักร้อยสูตรที่1ไปเปรียบเทียบกับหลักร้อย หลักละ3ตัวได้เช่นกัน แต่ก็ ไม่ทราบว่าสูตรไหนจะเดินหรือสูตรไหนจะดับนะคะ เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์การคำนวณว่าเขาเดินในงวดที่แล้วทุกๆงวด ไม่ได้หมายความว่าสูตรนั้นจะเดิน ดังเช่นว่าเราเห็นว่าหลักร้อยกับหลักสิบงวดที่แล้ว งวดก่อนนู้นไม่ใช่งวดที่แล้วนอกงวดที่ออก782เนี่ยที่เรามาคำนวณ ออก478เนี่ย เราเห็นว่าเขาเดินทั้ง3หลักใช่ไหม พองวด ผ่านมาก่อนหน้าที่ออก812หลักร้อยเดินหลักสิบเดินพลาดหลักหน่วยเห็นไหม ว่าสูตรแต่ละสูตรมันก็มีเดินมีดับ เราก็ไม่สามารถคาดเดาได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมคะอ่ะอันนี้เนี่ยดิฉันอธิบายไปหลายรอบหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงเข้าใจแล้วก็ มีวิจารณญาณของแต่ละท่านเป็นอย่างดีเนาะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเอาไอ ไม่ไอนะคะ <laughs> มานอนอยู่ใต้เท้าเลยขอบคุณในการรับชมสวัสดีค่ะ